จะมีไหมเนี่ย ทำไมเงียบจังอะ ไม่มีเลยไม่มี
มีดิ้นดึกดักดึกดักแต่ไม่รู้อะไร มันอาจจะอยู่ที่หมายด้วยเนาะ
เนี่ย เขายังหลายตัวอยู่
นี่ เทลงมาฝั่งนี้ ทำไง เปิดเราเปิด
อุ้ยอุ้ยพี่ตั้ม
อะไรอ่ะ โอ้ย อ๋อตบแล้วโดนแขยงเหรอ โอ้ยไหวไหมเนี่ย
ปวด
โอ้ยต้องระวังครับ FC ไหนอุ้ย ไหวไหม อันนี้ที่ราคาถูกนะเป็นกุ้งน็อกนะ ถ้าเป็นกุ้งเป็นๆน่าจะแพงกว่านี้
เป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เด็กตกปลา
วันนี้เราจะมากู้ปลาขยงกันนะครับ
ปลาแขยง ที่ดักไว้
ที่เรา ใช่ที่เราใช้ให้เกณฑ์ดักไว้ครับเราจะมากู้นะครับว่าวันนี้จะได้เยอะไหมไปดูกันเลย
ไป
Let's go
เป็นไง
ไม่มีเลย
โอ้โห
มีตัว
ไม่มีสักตัว
หนึ่ง
มีเหรอ
ปลา
ไม่ใช่แขยงด้วย
เอ๊ะปลาหางแดง
เหมือนหางแดงอ่ะ อ่ะอันต่อไปของใคร
ผม
หรือมันต้อง ดักน้ำลึกๆไหม นี่เราดักริมกันไปหรือเปล่า
เชือกมันมีแค่นี้นะ
อะไร เฮ้ยจริงเหรอ เงียบกิ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยมีอยู่นะ มีดิ้นอยู่นะ
อุ้ยเต็มเลย
เฮ้ยเต็มเลย
อะไรอ่ะไม่ใช่ขยง <laughs> อะไรไม่รู้
ปลาหางแดง
เต็มเลยอ่ะ
ทางแดงก็อะไรที่ยาวๆเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้นกเขา
ไอ้ที่ใน TikTok อะไรเขา ซื้อปลาแขยงมาใส่แล้วทำไมเขาติดเยอะจังทำไมเราไม่มีเลย
มีข้าวเหนียวปะเปล่า
ไม่มีแขยงเลยแต่ไอ้พวก
ไม่มี
หางแดง
ตะเพียนหางแดงอ่ะ10 กว่าตัวครับ อ่ะเปาแกะออกมาแกะรวมๆไว้
จะมีไหมเนี่ย ทำไมเงียบจังอะ ไม่มีเลยไม่มี
มีดิ้นดึกดักดึกดักแต่ไม่รู้อะไร
ขย
เฮ้ยแขยงว่ะ
ง ตัวเดียว
ตัวเดียว ไหนแกะดิหมิวแกะดิ
ตัวเดียวเฉย
มันได้หน่อยยัง แขยงจริงครับนี่
ไม่
หนัก
อันสุดท้าย เฮ้ย
โอ้ยเต็ม
มีเสียง
เต็มขยงกับ หางแดง
จริงเหรอ มันอาจจะอยู่ที่หมายด้วยเนาะ
เนี่ย ขยงหลายตัวอยู่
อย่างนี้ เทลงมาฝั่งนี้ เป็นไง เปิด เปิด
อุ้ยอุ้ยพี่ตั้ม
อะไรอ่ะ โอ้ย อ๋อตบแล้วโดนขยงเหรอ โอ้ยไหวไหมเนี่ย
ปวด
โอ้ยต้องระวังครับ FC ไหนอุ้ย ไหวไหม
อ๋อ
เอาเราไปตบตรงไหนเมื่อกี้มันติดอยู่เหรออ๋อนี่ไง นี่ไงเงี้ยงโผล่มาเนี่ย FC ต้องระวังเลยครับน้องๆหนูๆ วันนี้ได้10 กว่าตัวครับ ปลารวม ไปเดี๋ยวพาเปาไปไอ้นี่ก่อน ไหนเปาขอดูแผลหน่อย เยอะไหม
บวมเลย
ไปเดี๋ยวเราไป รักษาก่อน
หลังจากที่เราพาเปาไปหาหมอแล้วนะคะ
ไหนเปาดูดิ
นี่ ตกปลาไม่ได้แล้ว เจ็บ
ก็เลยจะปลอบใจน้อง
ใช่ค่ะ
ถามน้องว่าไง
อยากกินอะไรปาบอกอยากกินกุ้งค่ะนี่ดูใส่กุ้งเราได้มาวันนี้
เท่าไหร่
ใหญ่มากโลละ230แบบตรงหัวแบบแต่เขาบอกว่าคนที่โดนปลาแขยงทิ่มกินหัวไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้เลย
เพราะว่ามันแผลมันจะลามมันจะเน่า ต้องกินได้แต่ตัว
อาจจะต้อง
เลือดหมึกมา2 ขีดน้ำแข็งประมาณโลนึงดูน้ำแข็ง นี่
เดี๋ยวเราย่างกินใช่ไหม
ค่ะ
กินซีฟู้ดนะครับ เป็นไงเปา
เอาเมาไม่ปวด
ยังปวดอยู่ไหม
อ่ะ
ปวดอยู่เหรอ เดี๋ยวกินกุ้งเสร็จแล้วกินยาแก้ปวดดักไปอีก
แล้วก็ยาแก้แพ้
โอ้บางคนคือแพ้ด้วย ล่าสุดเมื่อวันมาแข่งบอลแพ้ไหม
ลาบข้าวครับ
เท่าไหร่
6-0
โอ้ย ไม่กินยาแก้แพ้ก่อนไปเล่นนะ
เนี่ย
ยังมาเดินแท้
ทีมอะไรนะ
ๆยังมายิง
ย่องมายิง ย่องมาโดนนะดิ 6-0
บอลไม่ซ้อมพร้อมแข่ง
บอลไม่ซ้อมพร้อมแข่ง
คือแบบไอ้ตัวนี้จับบอลไม่อยู่เลยวะ สองลูก เอามาเป้นะ
พอกัน
อันนี้ที่ราคาถูกนะเป็นกุ้งน็อกนะ ถ้าเป็นกุ้งเป็นๆน่าจะแพงกว่านี้
เอาตัวไหนเนี่ยตัวนี้
คนป่วยคนป่วย โอ้โหป่วยแค่ไหนก็ยังแกะกุ้งได้ ดูปากดูปาก อุ้ย โอ้
ไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้โห
เหมือนกุ้งนี่น่าจะยังไม่สุกอ่ะ
อะไรนะ
กุ้งน่ายังไม่สุก
เดี๋ยวนี้กินเผ็ดได้ไหมหรอ
ได้ครับ หนูเด้ง หวานฉ่ำเลย
เผ็ดไหม
คือว่าน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมากครับ
อร่อยใช่ไหม
แล้วมันเยิ้มๆเยอะจัด
ตัวชอบกินหัวใช่ไหม ที่บ้านก็เลี้ยงกุ้งไหมเหรอ
งั้นเอาหัวให้พี่เถอะ
ไอเป่าซดแบบ รีบกินรีบกินยา แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปกู้ปลาแขยงต่อ
เราเก็บขึ้นมาหมดเลยแล้วเนี่ย
เออพูดเล่น
ไม่เคาะเลยรอบนี้
ใครให้เคาะอ่ะ
แล้วยืนติดเนี่ย สมมติว่าตรงนั้นมันจะไม่โดนตรงตัวมัน
หมิวไม่กินกุ้งนะฮะรอกินหมึกครับ ทีเด็ดทีเด็ด หมึกย่าง
ครับ
หายแล้วแหละเปาเอ้ย <laughs> ไม่ต้องกินยาแล้วนะ ในระหว่างที่เขาตกปลาอย่างสบายใจหารู้ไหมว่าหมึกไหม้หมดแล้วนะฮะ
พี่ต้องกลับดิเอ้ยพี่ต้องกลับดิ เดี๋ยวพี่ตั้มมา
อนาคตหมิวหมึกอะไรนะหมิวหมึกย่าง
ทำไมทอดเหลือนิดเดียวเองอะ
1 กิโลเลยแค่นี้ หมิวหมึกไม่ไหม้
เนี่ยได้กินไม่ได้
น้องก็
กึบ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  มันต้องกินอย่างนี้แหละครับหั่นเสร็จแล้วจิ้มกินเลย
เค็มนิดๆเค็มเลย
เค็มเลย
มาแฮม
โหเผ็ด
ไหนเปา ได้อะไรมากิน
อันนี้ยาแก้ แผลติดเชื้อเป็นหนอง
ติดเชื้อ อีกอันหนึ่งอะไร
ยาแก้บรรเทาการปวด และลดไข้
แต่กินเลยกินเลย หลังอาหารใช่ไหม เห็นมองขนาดนี้ เฮ้ยไม่จิ้มเหรอ เป็นไงเป็นไง
กรุบกรุบเลย
กึบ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 
มันกัดอ่ะ
สรุปแล้วที่ดักปลาแขยงเราเป็นไงวันนี้
ได้ค่ะ
ได้ปลาได้เลือดครับ
ได้ครับ <laughs> ได้เลือดด้วย นะ ก็ เอาจริง ตกน่าจะได้เยอะกว่าไหม
ใช่ค่ะไม่รู้ว่ามันต้องใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
<laughs> เนาะ หมายที่เราไปดักเนี่ยปลาแขยงเยอะมากนะ หรือว่าเหยื่อเราอาจจะยังไม่ถูกใจ
ได้แต่ห่างแดง
ใครเคยใช้แล้วได้ผลเหยื่อแบบไหนก็ลองแนะนำกันมาได้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ
ครับ
ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีปลาที่
หายแล้วแหละ
ลงมายัง
แล้ว